คุณผู้ชมค่ะน้องสาวมาแล้วพี่สาวตามมาติดๆค่ะคุณพี่นี่เลยค่ะลาล่าอาร์สยาม
น่ารัก ค่ะ อืม
ยายายา
ขอพูดเรื่องมูชื่อชีลอยมาอันดับหนึ่งเลยนะตอน
ค่ะ
จริง
นี้จริงๆคุณผู้ชมค่ะและช่วงนี้บอกเลยว่ามูหนักกว่าใครไปถึงกว่าเดิม
โอ้ เออ
ตรงไหนดีตรงไหนปังพี่ลาล่าไปหมดด้วยใจศรัทธาเพราะว่าตอนนี้มีเป้าหมายในชีวิตว่าอะไรรู้ไหมคุณผู้ชายเอาไว้ก่อนนะ
อืม
อืม
ขอเห็นเงินร้อยล้านวนอยู่ในบัญชีสักครั้งใน้ชีวิตว่าร้อยล้านฟังไม่ผิดคุณผู้ชมขาฝันใหญ่ขนาดนี้ช่วงนี้ทำอะไรคุณพี่ลุยธุรกิจแล้วก็ลุยงานทุกอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ลืมค่ะเสริมมูเตลูไปหน่อยเสริมดวงให้มันปังขึ้นไปกว่าเดิม
โอ ย อืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณพี่ลาล่าบอกว่าช่วงนี้อยู่ๆงานพรีเซนเตอร์เข้าไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อน
อืม
ไหนจะงานที่แบบว่าอุ๊ยไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะจ้างลาล่าอยู่ๆเขาก็จ้างคุณเอ้ยงานปังแบบนี้แบบมันสุดๆไม่หยุดไม่อยู่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
เออ เออ เออหยุดไม่อยู่แล้วเนี่ย
ส่วนเรื่องหัวใจพี่ลาล่าบอกว่าก็ไม่ได้ปิดนะคะพร้อมเปิดรับหนุ่มๆมาดูแลหัวใจเหมือนกันแต่ถ้าจะมีรักครั้งใหม่แล้วล่ะก็อุ๊ยหมอดูทักมา
ว่า
ถ้าหมอดูทักอะไรทุกอย่างนะเห็นเขาว่านะตอนหลังนี้นะถ้ามีอย่าไปเปิดตัว
อืม
อ
ถือเคล็
อ๋อ
า
ดเชื่อหมอดูไว้แล้วมันจะดีเองค่ะ
ช่วงนี้ก็ทำให้เรากลับมาสวดมนต์อยู่กับตัวเองมากขึ้น ก็ถ้าคำว่ามูอ่ะส่วนมากจะนับปีนี้ลาล่าเร่งรวย เออ อากาศที่ว่าร้อนยังไม่เท่ากับ ร้อนเงินเลยตอนร้อนเงินเลยตอนเนี้ยเออปีนี้จะเร่งให้สำเร็จให้ได้เราเราอยากเห็นเงินร้อยล้านอ่ะว่าหน้าตามันเป็นยังไง
ความรักเราไม่เอาละเราไม่มูละ
เอาเราก็ยังเอาอยู่แค่ตอนนี้แผ่วลงเบาเบาได้เบาก่อนตอนนี้ก็คือเราหลายๆคนเตือนเนาะเราก็ไม่เชื่อเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่จะเปิดความรักอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติเพราะเราเป็นคนแบบจริงจังจริงจังจะปิดทำไมดูไปดูมาจากหลายๆคนที่ say goodbye เราอ่ะทุกคนก็พูดเสียงเดียวกันเลยว่าไม่มีความเป็น private ไม่นั่นไม่มีมีหลากหลายเหตุผลที่จะไปจากเราเราครูบาอาจารย์บอกว่าเอาเรื่องงานให้เป็นหลักอย่าเอาเรื่องรักเป็นหลักรักน่ะมีได้แต่ไม่ต้องแบบโอเวอร์ขนาดนี้ก็ได้
แต่ใดๆคือคุณพี่ลาล่าสดใสขึ้นมาก
ไม่ต้องโอเวอร์
ใช
ค่ะอืม
เชื่อเลย่ว่าหลังจากนี้ร้อยล้านวนในบัญชีแน่นอนส่วน
ปัง
ชัวร์
เรื่องความรักเราก็อย่าไป
มาก
อืม
ถามเขาเยอะเขาอาจจะต้องปิดไว้
ค่ะ
ปิดไว
ตามหมอดูบ้อก
เออ
ก็จริงถือเคล็ดอะเนาะคุณผู้ชมเนาะ